เดี๋ยวก็สูงถือจะโดนนิดนึง
ขนาดไม่เห็นงานอย่างเด็กนกเนาะว่าธรรมดาอีหลีวะ ป๊าด ตัวใหญ่ของเราอยู่ตัวใหญ่ของเราอยู่ เอา โอ้ตัวงามกว่า โอ้ตัวนี้ตัวงามกว่าวะ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยถ่ายลงหน้าปก สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับเฮ็ดงานมื้อที่4นะพี่น้อง
ว่าประทัดกดน้ำของว่าเด้ไปกดเฮียนพญาละ
แต่ว่ามื้อที่4นี่ ไอ้ล้นก็ไอ้จ้านกมานำนะครับ มื้อนี้รุ่นนกไปนำพี่น้องค่ามันหมานนะครับ
ขันเมื่อยังเดี๋ยวอย่างเขาลักขันจะบอกว่าไหม
แล้วจะพาไป เบิ่งไอ้โล้นปีนกกไม้พี่น้อง
ดูก่อนได้ตัวบ้าผู้ใด
สายปีนเนาะ
สายนี่ครับสายนี่กินไม่ได้นักดัก
เอาไอ้โล้นบ่ได้ปีนมันบ่นี่
ตัวบ้าได้บอกว่าตัวบ้าพ่อนะ
เอา ไอ้โล้นว่าช่วงบ่ายค่อยปีนมัน ให้จ้าก่อนบ่กะเช้า
ไปเลยเดี๋ยวเรามาเลย
<laughs> กะเช้าไอ้จ้าก่อนมาซั่น
ต่อเลย
<laughs> ไปแล้ว
ไปนู่นประกันไปต่อเลยนู่นประกันนี่ ต่อเลยต่อนู่นประกันนู่น
<laughs> จ้าไปแล้วครับ กะเศร้าไอ้จ้านะครับกะสวยไอ้หล่น โอ้ยแพ้หมาซื้อมันบ่ย่านดอกไป มาลุ้นน้ำกันครับว่าเซียนจ้าเฮ็ดได้บ่ครับมื้อนี้งานของมื้อนี้ก็สิเชื่อมล็อกที่2ให้มันแล้วนะพี่น้อง ไปครับ ก็สิมีประมาณนี้แหละครับมื้อนี้หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ด อีหยังก็จั่วมาอีกบ่ บ่าวนุก็บ่รู้ต้องรอต่อไปครับพี่น้อง เอาพี่น้องเฮ็ดงานครับขึ้นออก เขาเอิ้นอิหยังล่ะ พักที่2นะครับพักแรกออกไปแล้วนะครับเพราะว่านะครับ มื้อนี้ก็จะมาออกพักที่2นะเท่านี้นะพี่น้อง เฮ็ดเพิ่นก็มาส่องนะครับ มาส่องอีกพี่น้อง ฮะ เอาหลังคาให้มันแล้วครับมื้อนี้ รถมาแล้วอยู่แล้วคราวเดียวก็แล้วว่าซั่นว่า เที่ยงก็แล้วว่า <coughs> รถเพิ่นเลี้ยงอิหยังก็
คาราบาวจ้าแม่นจ้ะ
คาราบาวแดง ใส่หันมาใกล้ๆกันเป็นผู้จังได
เพื่อหายไก่แท้
โอ้เอาก็สิเบิ่งเนาะว่างามบ่งาม บ่งามเท่าไหร่ล้น บ่งามบ่งาม
จักบาทนะลูก กูจักบาท
20 บาทค่ะ
โอ้20 บาทเอาเดี๋ยวซื้อให้จ่ายให้เอา เพิ่นจ่ายแล้วบ่เงินเอาเนาะก็ได้
แมนจ้ะ
ฮะ
เป็นใจดอก
ว่า เอาขึ้นให้เพิ่นเสียละเออเอาขึ้นให้เพิ่น
เอาอีกบ่จ้ะ เอาอีกบ่เอาอีกบ่
เออเอา
เอาอีกก็ได้
เออมันครบร้อยเอา
พี่แฮกพี่แฮกขอคาราบาวนะจ้า
6 ขวดมาร้อยนึง
โอ้ยผู้งามเติบตัวนี่ไหม
พี่แฮอีกหกขวด
เห็นผู้สาวบ่ได้ได้หล่นโอ้ยเงิดคนเด้เนาะ
หกขวด
เอาลูกเอาเบอร์ฟ้าเย่เบอร์ฟ้าชิ้นตะวันไป
เปิดฟ้าได้
เปิดฝาเขียนทรงที่โศกอะรุ่นมอเตอร์ไซค์กับทองคำล่ะ
บอกว่าที่แจกมอไซค์นี่ตอนนั้นมันได้ยินข่าวว่าได้ยินอีหยังไปเจ้า
แม่งเบิ่งลูกน้องมันก็บ่ธรรมดาเด้
เก่าเพิ่นบอกว่าเก่าเก่าสาวบาแดงไปเลยเพิ่นว่า
เฟียเข้าเฟียเข้า
โอ้ยไปซื้อย้อนมาแจกสาวนี่เลยเดี๋ยวนี้ ไปแจกห้องแจกรถผมมากเลยแจกสาวเดี๋ยวอยู่
<laughs>
แอนเพิ่นบอกว่า
เห็นอยู่ห้าน
มีผู้เดียวแมนแมนมาผู้เดียวหนึ่ง หกขวดค่ะ
ไปปั๊มปตทเขามีห้านนวดเนาะติดป้ายไว้ผู้งามงาม เขาก็ย่างกันไปว่าเอาผู้นี้ได้อเว้ยเขาว่า
เอาต่อต่อต่อพี่น้องเฮ็ดงานต่อ
ลูกไปซื้อแล้วโอ้ลูก
เฮ็ดงานต่อ บ่ไหวเลยรุ่นหยุดงานทันทีเลยเห็นผู้สาว โอ้ยตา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 ย
พ่อแต่สาวเชียร์เบียร์ พ่อสาวเบาแดงเนี่ย
เป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับใส่ขาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไล่เชื่อมนี่ก็ใส่ แปรคาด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 ไปนี่ก็ เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็จะไล่เก็บให้เบิดนะครับ จ่ายตัดแปรครับ
แต่เต้นก็ใส่เก้าตัวต้องว่า
เรียกยังใส่ใส่สาย
น้องหลังจากที่กินคาราบาวแดงผู้สาวนะครับ ดีดครับตอนนี้ <laughs> ดีด
มันอยู่เสียนวะ
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพี่น้อง งาน ก็ไปได้เรื่อยๆครับมื้อนี้ก็ถือว่าเรื่อยๆแต่ว่าบ่เร็วครับแต่ว่าก็โอเคครับดีกว่ามื้อแรกครับมื้อแรกก็บ่ลงตัว ผลงานทางนี้ครับ เดี๋ยวตอน บ่ายนะกินข้าวแล้วเริ่มมาใส่ตัวนี่ครับ ให้มันแล้วนะพี่น้อง คาดว่าสิแล้วภายในมื้อนี้ครับ ต่อไปพี่น้อง
ว่าตัวก็ดีนะ
แล้วบ่าวนุก็สิพักกินข้าวครับ ตอนบ่ายค่อยมาลุยต่อนะครับ มื้อนี้ก็อากาศก็โอเคครับมันเย็น เย็นลงอยู่ แล้วก็มีลมนิดๆดีกว่ามื้อวานมื้อก่อนครับแดดร้อนครับ
อันนี้ไม่ผมรู้
ละเม็ด พี่น้อง ได้เวลากินข้าวครับ ลงจากหลังคาแล้วนะครับพักเที่ยงพี่น้อง หากินข้าวกินน้ำนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาเมียสมมามา หลังจากกินข้าวแล้วนะครับ พักผ่อนพี่น้อง พักผ่อนตามอัธยาศัย มื้อที่4ร่างกายเริ่มกรอบเริ่มหนึ่งลงแล้ว ยังบ่ทันได้อยู่ครับ มื้ออื่นหยุดก็สิไคแล้ว อาทิตย์หยุดเริ่มวันจันทร์ใหม่ครับ ร่างกายกลับมาคือเก่าครับ นอกจากจะไปเลาะตึกแห <laughs> ช่วงนี้หน้าลงแหครับพี่น้อง อาจจะได้ลงเป็นลงแหครับน้าใหม่ หาแหไปตึกปลากันครับ จังเมื่อยครับ แต่พักกับเซาดอกพี่น้อง เมื่อยกันว่าพักกับเซาดอก ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดงานต่อนะครับ หลังจากพักผ่อนครับ ได้เวลาของไอ้โลนนะครับ มื้อเช้าของไอ้จ้านะครับ ไอ้จ้าบ่สำเร็จพี่น้องนกเขาอยู่เดี๋ยวไอ้โลนไปแจมมือให้
โอ้สาเปลี่ยนภาษานี่เนาะสาว่าเปลี่ยนเนาะ
ลูกพี่ว่าอยู่ตอนนกอย่างเดียวเนาะ เมื่อลูกพี่อยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่งหน้าตั้งตานะครับ ลูกพี่ว่าอยู่ โอ้สุดยอดอีหลี
บ่ได้บ่ได้
พ่นพ่นพ่นกำลังก่ออยู่พี่น้อง โอ้ไอ้ด้วนคันล็อกใส่ต้นน่ะมันเข่าของเราเลยตายของเราอีหลีระวังมดแดงเนี่ยจ้า
ว่าตัวก็ไม่รู้หมอเอง
โอ้ยเลยมันมาจับหมองของเรานั่นไปเรื่องเบิ่งไอ้โดนปีนข้างใหม่แต่จ้าว่ามีมดแดงทั้งแสนพันคู่ใช้กันบ่ตัวนั้นเป็นบ่ตัวจับสายไฟบ่ว่าในหุ่นบ่ได้ไว้ล้นห่างๆหุ่นเป็นในหุ่นเดี๋ยวหาต้นก่อนนะพี่น้องพี่น้องถ้าบ่มีมดแดงจังได๋ก็มาขึ้นต้นนี้เสื้อผมลวดนี่สูงๆนี่ฮะแน่ใจแนวอื่นล่ะแนวอื่นเอาพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วปีนแล้วปีนแล้ว
แนวฮัดจัดนั่นนู้นเนาะ
เออถ้ามันสู้นะสิบอกดอกบ่มีดอกกันจะได้ขึ้นไปวันนั้นล่ะข้อยก็ว่าได้ต้นนี่มันหมอยจ้าเลยก็มักต้นน่ะข้อยมักต้นคึมๆจักหน่อยไปๆห่างๆ
มาเลยผู้มาต่อยเนาะ บ่ได้ผู้มาขึ้นเนาะ
ฮะ
บ่ได้ผู้มาขึ้นนะบัดนี้
<laughs> โอ้ แดดครับพี่น้อง
มาจะทอขึ้นในคอยพี่น้อย บอกมื้อนี้บ่ได้แล้ว มื้อวันจันทร์แกมื้อ 1000% เนาะ เปอร์เซ็นต์น้อยมา
ว่าน่ะ
มื้อนี้อะ
<laughs> เอาแต่นกแอบมาแล้วย่ำบ่ได้ <laughs> นกแอบกับหมานก็ยังเก่งกับเพิ่นได้ย่ามเพิ่นได้ ย่ามนกแอบบ่ได้แล้วว่า โอ้ย นกแอบมาว่าซั่น เบิ่งมุมไกลนะครับ ผลอยู่ทางปลายเด้อพี่น้อง <laughs> สายปีนเด้อนั่น อันนี้เวลางานนะครับ <laughs> ลอยลอย ลูกพี่บ่อยู่ ลอยอย่างเดียว <laughs> เอาละ <laughs>
มีงานต่อลูก
แน่ บ่มีงานต่ออีกแล้ว <laughs> คืออย่าถอยลงมา ต้องหน้าเจ้าก็บ่มีเลยบ่อยล้น กลางๆ ซื่อเจ้าไหม ไอ้บ่มีมากกสะแบงที่หลายๆ เด้อนี่ <laughs> เดี๋ยวให้โลนใส่กันพี่น้อง บ่เกิน 30 นาที <laughs> คุยโพดแท้
บอกว่าเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ได้มื้อนี้ มื้อวันจันทร์ เพราะว่าได้รถ มื้อนี้วันไหนวะ มื้อวันศุกร์ มื้อดูงาน
เอาบอกง่ายๆ คันบ่ได้มื้อนี้วันจันทร์ได้ 100 1000% บ่
ได้
เอาบักเสียงน้อยมา
เอาบักเสียงน้อยมา
โอ้
เสียงน้อยมา มาสิป้อนนกต่อเลย
โอ้
เอาเสียงน้อยป้อนนี่แหละ
<laughs> เอาง่ายๆ คันบ่ได้วันจันทร์นี่ปล่อยนกต่อ โอ้
นกเอื้อดูนี่ได้
โอ้ สุดยอดแท้วะ
มันคนหัวจ้าไปใส่เหยียบแต่ว่า
มา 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 หล่นลงมา ลงมา มา หล่นมาล่ะ มา มา มาแล้ว มาแล้ว มา
มาเด้
ปั๊บ จับกกหวายแล้ว จับกกหวายแล้ว เร็วๆ มันไล่ตีกันลงมา ลงมา
นี่มันไม่ได้ตามนกไปตีนก
เฮ้ย พี่น้อง พี่น้อง นกมันไล่ตี ดูซื้อไฟนี่ มันมาแล้วครับ มาแล้ว ฮะ นี่ก็ว่าขางกอไผ่นี่ยังวะ ก็ว่าขางกอไผ่มันไล่ตีมาล่ะ นั่นนั่นนั่น เห็นบ่นั่น ขึ้นสองตัวเห็นบ่ มา มา จะว่าเห็นต้นมันบ่
แล้วที่ว่าต่อตัวมันหน่อยบ่
ยังว่าเลย ไปพี่น้อง น่าจะแม่นความเล่าอยู่ มองไอ้จ้านก เราใส่นกวางเถียงนะพี่น้อง มันมาหานกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ลงไปหาปานเอียดครับ คันแม่นไอ้ล้นเราใส่บักเสียงหน่อยเรียบร้อยได้ตอนนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่ จังซี่ล่ะพี่น้องคันงานเดินเนี่ย <laughs> คันงานเดินเนี่ยเอานกมาต่อโลดคันยุ่งๆนี่ บ่ฮู้ซ่านะ คันงานเดินแล้วนี่ เริ่มเอานกมาต่อแล้วไผก็ได้ เอามาลุ้นนำกันครับว่า ไอ้โลนหรือไอ้จ้าสิหมานนะแต่ผมมองของไอ้จ้าเนี่ยเพราะว่า นกป่ามันคู่มาตีกันอยู่ใกล้ๆนกเรานะพี่น้อง บ้านเราใหญ่ไปต้นไทรต้นที่มันตีกัน ว่าน่าจะรอดครับมื้อนี้ต้องมีผู้ใดได้ล่ะครับ บ่อยโลนกับไอ้จ้านะพี่น้อง อย่ามาลุ้นนำกันครับ เฮ็ดเวียกต่อพี่น้อง แดดครับ บางเช้ายังล่มๆมันล่มอยู่แหละครับแต่ว่ามันอากาศมันเย็นนะบางเช้า อันนี้ช่วงบ่ายครับบ่ายจะบ่ายสองครับแดดครับ งานก็ไปนะ ได้หลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ด เทือกข้างหน้ามานี่ครับ ก็คือเป็นเหลี่ยวของมื้อนี้นะครับพี่น้อง ไปครับต่อไปครับ ฮะ อ๋อว่าง่ายๆคือบ่ได้ตัดเหล็กตัดหยังแล้วมันบ่ฟังเสียงได้เห็นบ่
มีแล้วบ่เลย
อ๋อมีหน้าแหละเพิ่นบ่เอาไปต่อเอามาแต่เช้าแต่เอาไปต่อ
ตอนนั้นกว่าสิร้อยตอนนั้นกว่าเธอเวลาเธอบ่
<laughs> ไอ้จ้าเจ้าคือขี้ร้ายเดี๋ยวจะบ่ได้
โอ้ยกู ใส่กูเลียวยันห้างมันเนาะกูว่ามีมดแดงเนาะห้างมันอยู่กับเชี่ยใหม่แม่น
อืม
กูมีเปี่ยมอยู่กูว่ามีมดแดงกูเลยบ่ย่างเข้าไปเบิ่ง อันนี้มีมดแดงใส่ตัวนั้นก็แล้วแล้วจบสกอร์แล้ว
เราไปเกาะข้างล่างเลยบ่
โอ้ก็ล่างแล้ว
เออเดี๋ยวรุ่นกลับมามัน งานที่มันจับคู่กันจะบ่ได้ใส่บ่ที่มันออกมาข้างนอก เดมาข้างนอกให้เขาเลี้ยวไปนี่
บ่นี่มันมีงานมันงานเด้มันนี่มันมีงานนึงมานี่ มันมีงานนึงหน่อยมานี่นี่
มา
อืม
ข้างในต้น
หนูโม่ตีนได้บ่หัวหนูเลย
ไปพี่น้อง ต่อครับเฮ็ดงานต่อครับ เดี๋ยวตัวแปรทางนี้แล้วครับตรงข้างบนสุดครับข้างทางนี่ใส่แล้ว ตัวแปรก็จะมาใส่หน้าจั่วนี้ กับบนสุดหมองไอ้โลนยืนครับ ต่อไปพี่น้อง เอาพี่น้อง มือนี้ก็คือจะไอ้โลนบอกว่าพ่อแถวนี้ก่อนมัน ใส่ เอิ้นอิหยังล่ะ โอ้ยจำบ่ได้อีกละ ครับประมาณนี้ครับข้างบนก็สิแล้วเบิดแล้วนะครับ ฝั่งทางบนก็สิใส่แนบอีกนะครับ เอิ้นแนบบ่อันนี้เส้นไปนี่นะพี่น้องบ่รู้จักคือกันลืม ก็สิใส่ให้มันแล้วแล้วก็สิไล่เชื่อมให้มันเบิดครับ อันนี้แปะไว้ซื่อๆครับพี่น้อง 4:30จะ5 โมงแล้วครับได้เวลากลับบ้านพี่น้อง มองไอ้ล้วนแล้วปีนโอ้เสียวแทน จอมาเก็บของจอ
เดี๋ยวล้างมือบ่นุบัดนี้
เอาพี่น้องในเวลาเก็บของแล้ว ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเพราะว่า มันเฮ็ดแหน่มันมาผิดตัวนึงก็เลยสาพี่น้อง ไอ้ล้นถามว่ามี5ตัวเสี้ยนจ้าว่ามี6 <laughs> นำไปแล้ว2หนาพี่น้องเฮ้ยลือไหมบ้านลูกหมูมันก็บ่ได้เอามา ตอกออก เอาพี่น้อง
ไปโอ้โน่ไปตอนโน่ไปดำเลย
คิดว่าสิมันอยู่บ่
เอ้ย1,000%เนาะไป
เออคันบ่ถือก็เทียบเหยียบหำเด้อ
ตีบน
มันบอกว่า 1,000% ถ้าบ่ถือกวันจันทร์ เอาบักเสียงหน่อยมาบักเสียงหน่อยบ่ถือกปล่อยนกตัวเลยเด้อ เออ <laughs> ปล่อยนกตัวพี่น้องให้เบิ่ง <laughs> ปล่อยนกตัวเด้อเจ้าจำคำเว้าเจ้าไว้เด้อ เออ เฮ้ย
จับมันมาอีกแล้วสาม
<laughs> คุยคักคุยแน่เนาะ มันเป็นจังไดเจ้าหุ่นยินนกเจ้าคันอยู่บ่เรื่องไหนมันเงียบบ่
นี่ขาแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันคู่บ่คู่แล้วอยู่
คู่บ่คู่บ่ฮู้ยินแต่เงียบโอ้
มันต่อยแต่โม่บาโม่เนาะ
จะบ่ายโมงครึ่งแล้ว <coughs> ตอนนี้4 โมงครึ่ง ไป2ไป3 3 ชั่วโมงพี่น้อง <laughs> จักถือบ่ถือก็ค่าแต่เฮ็ดเวียกนะเพราะว่ามันแก่งาน ไอ้ล้นก็ผมอยู่ข้างบนบ่ได้ลงมาจักเที่ย
ถือบ่ถือบ่
ก็ฟังบ่ฟัง
เอาที่เบ็ดนี่ก่อน
โอ้ยบ่ถือปล่อยอยู่บ่ตัวนี้
โกมันโกจ้าไปเหยียบนี่
ฮะ
ไปโกจ้า
ของไอ้จ้าไม่ได้เหยียบมืออื่นแก่มือใหม่เสียงหน่อยจะเอามาลด
อยู่มา
เออ
ว่าแก่นี่นี่
ห่วยห่วย ห่วยว่ามันคือไว้ล้น ถือกซะแล้วเนาะ โอ้ย ว่ามันถือกอีหลีไว้ล้น ฮะ คือแค่แรดแอบแมบแรดอยู่แม่นบ่นั่น โอ้ยเรียบร้อยอีหลีพี่น้อง โอ้ยหาก็สร้างบ่ได้ปล่อยนกนะ <laughs> พี่ขนพี่น้องโอ้ยขนลงมาแล้วครับ โอ้ย แน่นอนเนาะเจ้าเนาะ เกือบไม่ได้ปล่อยนก ฮะ
เรียกว่ามันถือแต่แบบนี้
เธอก็ตอนไหนจักแล้วข้าจะ ไปบ่ได้ฟังเสียงนกเลย
ว่าตัวมันขันที่เดียวนี่เนี่ยว่าที่มีโดนได้ว่าเนาะเนาะ
ตอนที่บอกให้ว่าตัวโมอยู่บ่ที่มันมาคู่กันนั่นบ่
บอกว่าอย่างนี้ถือที่แล้วแล้วมันมีไง
บ่
ว่าที่บ่ขันบ่ขัน
เดี๋ยวข่อยก็บ่ฮู้เนาะข้าจะเฮ็ดเวียก แต่ว่าเพิ่นซ้อมนกเพิ่นนั่นนี่ข่อยบ่ได้ฮู้ซ่าเลย โอ้เกือบไม่ได้ปล่อยนกบ่แม่นแล้วนี่ 1,000% มันก็โพดแต่ว่ามื้อนี้วะ โอ้ทำงานดีๆพี่น้อง
ให้ไกลมากนี่
โอ้น่ะคุย <laughs> แม่นแล้วเด็กแก่งานเนาะเลยบ่ซ่านกก็ลองบ่ได้แก่แล้วตะโดน <laughs>
โอ้ยมันไม่ตีตำรวจเนาะ
ฮะ ปล่อยได้ล่ะ ห่วยปล่อยรถแล้วมันข่อย โมยินเสียงนกเนาะ ปล่อยเดี๋ยวได้ข่อยกล้าปล่อยบ่ <laughs> เอาไปขังไปยังเศร้ากว่าตัวอยู่ในบ้าน <laughs> เดี๋ยวมือว่างๆเดี๋ยวบ่าวนุสิไปรีวิวนกไอ้โลนมึงนะครับ อยู่ในกรงใหญ่น่ะ14ตัวพี่น้อง แล้วก็อยู่ในกรงที่เพิ่นแยกออกมานี่ อีกประมาณ6ตัวแต่ว่าเด็ดๆเนี่ยบักซบโค้งนะพี่น้อง บักซบโค้งที่เพิ่นเอามานำอังอีที่ต่อได้อยู่บ้านหนองเรือนะครับ อำเภอกุดชุมนะพี่น้อง ตอนนี้ทั้งเหียก ทั้งขันพี่น้องจดก็คู่แล้วพี่น้องเมื่อกี่เดือนนะโอ้ขึ้นเร็วครับ ของแท้แล้วซบโค้งพี่น้อง เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งนะมือหน้าไทยให้เบิ่ง นกงามนกนี่จดคู่จนแล้วมันเหียกตามไหมพี่น้องเอานกหวังมันเหียกตามเลยขึ้นเร็วครับนกจน ของแท้แล้วบ่ได้บอกเล่นนะพี่น้องนี่บ่ให้ไทยมาเบิ่งกัน ขนปิวแวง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 ลงมาเห็นบ่ นี่มันถึกตัวโดนนั่นแหละ โอ้คือแน่นอนเถอะวะ ประมาณนี้เลยพี่น้องพลาดยาก เปอร์เซ็นต์ต่อนกเราพลาดยากอยู่ดี ไปรีบได้ล่ะ <laughs> ไปรีบได้บอลมา <laughs> โอ้ของแท้เด้รถ
แต่ว่าจันทร์เนาะ
นะถ้าเบิ่งวันจันทร์ วันจันทร์ปล่อยหลีได้นกตัว
นี่วะก็คือ ถือจะโดนนี่มัน
อ๋อถ่ายรูปนั้นหน้าปกกันนะ ก็โพดแต่ว่าสายปิดนะแม่ เอาโอเคโอเคโอ้ย
มาสิครับมาสิ
ขนาดไม่เห็นงานอย่างเดียนกเนาะว่าธรรมดาอีหลีวะ
ไปมันหนางาน
ปาด
มันหนางานที่
วันจันทร์เป็นว่ามาอีก
เดี๋ยวมันว่าตัวจ้า
<laughs> ใส่ก็ล่างเลยได้ล้วนไม่เหยียบมั้งไอ้จ้าเนี่ย
โอ้ย เต้นเข้าไปมามันไปเหยียบลงมาเนาะ
เออเต้นแล้วก็คู่ใส่กันไปมันบ่หนีไหม ช่องไอ้จ้าอยู่มุมผุนนะครับ
ต้นนี้หน่อยเนาะ
นกมันเถียงดีดีพี่น้องมันจับมาต้นเทียบมาเข้าต้นพร้อมเลย แต่ว่ามันบ่โดดเหยียบของไอ้จ้าครับ
ว่าตัวมันไปดูมัน
ฮะ คอยว่าบักคันอยู่เสาไฟแล้ว เสียงกลางไปหาใหญ่หมานพี่น้องหมานสายปีนหมาน
ขนาดต้นใน เครื่องมือวะ
<laughs> โอ้ยอย่ามาคุยใส่เราเลย <laughs> มันบอกว่าไอ้จ้าต่อแต่เสาเลยพี่น้องมันต่อเครื่องมือมันหมานกว่า
ได้เท่าไหร่
<laughs> ไอ้จ้า ไอ้จ้าต่อเบิดมือมาได้ว่าไอ้โลนต่อเครื่องมือได้โอ้ฝีมือต่างกันน้อยโลนเนาะ แน่นอนแต่ว่า
ราคาหน่อยราคาดีเด้เนาะ
หึ
ราคาหน่อยราคาดีบ่
จะเปลี่ยนคนใหม่เหรอ
บอลตัวนุกไอ้ยี่ได้ตัวนี้
บ่พะเนียดไหม
ตัวเมียมันสอนหลายเนี่ย
อืม
ตัวนี้นุ
จ้า
โน่ยัง
เขาบอกว่าเขาต่อยเครื่องมือก็ยังบ่สู้เขาเนาะ
ไม่ละ อ้าวอย่างเงี้ยคนละตัวคนละตัวเลย
ไอ้ตัวเสียงกลางเลยตัวนี้
แม่นว่า
สายไฟนั่นนี่
หมดสายไฟเหรอครับ
เสียงอยู่หันนั่น เสียงกลางนั่น
เสียงกลาง
คนฟังอยู่นี่
ไว้ไง
ไงหรือเปล่า
เดี๋ยวก็รู้ไหม ก็รู้ไหมรู้ความมีนั่นเนาะ
ปล่อยแม่ใจ
โอ้บาดหมดเลย
มันก็น่า
บาดกับปล่อยแล้วเนาะ ปล่อยแม่ใจปล่อยแม่
โอ้ ขึ้นมาดูดีกว่าเนาะ
ไปเบิ่งหางกันไหนล้วนเอาหางมันมีบัวแต้มบ่
บ่
บ่มีหยัง
เสียงกลางตัวนั้นนะ
เสียงน้อยเสียงกลาง
มานเซยครับ
นั่นเสียงกลางตัวสันอยู่นั่นน่ะคือหูเลย
โอ้ยคนนั่งฟังอยู่นี่ครับเนาะ
โอ้
นกเจ้ามิตรตะโดนพร้อมมันคู่แล้วก็มิตร
ตกอยู่วันกูบอกไว้คนนู้นก็ไว้
เอาบ่ฟังในอาการเป็นแนวเดียวตอนใส่
ว่าหูแล้วแต่ว่ามันคงอยู่จ้าเนาะ
บ่แม่นจะนกจะฟังอยู่ว่ามันเงียบบ่นกเจ้าหรือไง
บ่หูเห็นมันขันที่แล้วมันมีด
หันมันมิด
ตามผู้ตอบยังไงบุ
นู่นน่ะก็ได้ตอนเหยียบได้นั่นไปนั่นต่อต่อเถียงกัน นี่ต้นเลย
ไม่รู้แกไงวะที่คนอ่อน
คนไทยคนหรือเปล่า
ลาบเท่าไหร่
ไปพี่น้องเดี๋ยว ตามไอ้จ้าไปเอานกลงครับ ไอ้โลนมานเลยเด้อ
ไอ้คนในนอกบาดเนาะ นกมาเสือกินน้ำไปเบิ่งอยู่เลย
เอา เอาก็จะได้รู้เนาะว่ามันถือบ่ถือ
เดี๋ยวผมไปต่อยที่
เพื่อนแล้วเข้าไปได้เขาต่อจัก10 นาทีบ่
เอาที่หลังมาใส่ที่เรามาใส่ที่เรานี่
โอ้ยเขาก็ว่ามันเจ้าสิเดใส่ควันที่มันจับออกมาข้างนอก
มองนี่
ๆเอองายาวๆออกมาที่มันจับคู่ใส่กันดีๆ
มาจับเดือนมัน หูบ่เนี่ยแนวเนาะตัวนี้
บ่ฮู้ดอก เอาเงินโลดยังถือไม่ได้เรียนดอกอยู่นี่
มันต้องจับได้ไง
เถือกเว้ยจ้าไปเถือกไว้จ้าก็เถือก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 100% เถือกนกเถือกนกคือเสื้อคนนี้ ว่าไม่เถือกเลยเว้ย ผมว่ามันเถือกพี่น้อง ห่วยนกมันเถือกโดน <laughs> เถือกอีหลีโอ้ยจ้าก็เถือกโอ้ยยังหมานี่น้อง แสดงว่าเถือกจะโดนแล้ว โอ้ยอย่ามาแล้วเด้ออย่ามาแล้วเด้อ <laughs> อย่าปากได้จ้าอย่าปากอย่าปากอย่าปาก จะเฝ้าเอานกให้เราเบิ่งเด้อ เสียงนกไว้เด้อเสียงนกไว้เด้อ อู้หมานี่ดีพี่น้อง โอ้ยยากอะถึก แต่ว่าของไอ้จ้าผมก็จอบอยู่แต่ว่าบ่แน่ใจมัน เซียนปูว่าถืกแต่โดนแล้วว่าหั่น แต่ก็บ่แน่ใจ
กูมาใส่ไหมนะพี่กูใส่ก้มสาไหม
ก็นั่นแหละปูนบอกว่าแทบๆๆๆอยู่นั่นว่า
โอ้ตัวงามเลยใหญ่เลยไป
ใส่เดี๋ยวนี้ เออตัวใหญ่ของเราอยู่ตัวใหญ่ของเราอยู่ เอา โอ้ตัวงามกว่า โอ้ตัวนี้ตัวงามกว่าว่ะ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยถ่ายลงหน้าปก นี่ โอ้ตัวนี้ตัวงามของเราว่ะ จะเทียบดากจะบอกนะว่าทีหยิบอยู่ใส่ เทียบดากทีหยิบเลยว่ะจ้า
เดี๋ยวจังเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งว่า
โอ้ แน่นอนแน่นอน มันเถือกโดนมันก็อยู่บ่ขันอย่างนี้เนาะก็ขันมันก็เหียกอยู่ซั่นแหล้ว มีนายบอกโตบ่มันถึงได้ข่อยบอกว่าโตโมมันที่มันจับโตโมนี่บ่ตัวอีกตัวหนึงเนาะ
มันเถียงกัน
เออ บ่มันสิถึกแล้วบัดมันบ่หนีนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเสียงลงคันหน้ามาทางนี้นะเอาลงมาทางนี้ เออใหญ่เพิ่นเห็นใหญ่เพิ่นเห็นใหญ่เพิ่นเห็น ใหญ่เพิ่นเห็นใหญ่เพิ่นเห็น ตามมาแล้วครับเซียนใหญ่ อย่าเพิ่งหันไปอย่างนั้นเลย หันบังทั้งเจ้าเนี่ย
เนี่ย บ่ถือก
<laughs> ตัวงามของเจ้าได้เลยมึงนี่แหละ นกงามเลยตัวนี้
ตัวนี้มันโผล่ที่ไหนแล้วมันเยอะที่ไหน
เออมันเวียนที่แหลก
นี่เป็นตัวอะไรวะ ตัวเตี้ยหน่อย
ยังบ่รู้แต่ว่าคู่เดียวที่มันคู่อยู่นี่แหละที่มันถือเสียงใส่กัน
เนี่ยบ่
เออเดี๋ยวมันเต้นยมยมยมอยู่กกกระล่างนี่
อันตัวเสียงหน่อย
นี่ทำไมตัวงานไม่ถือที่ไหนเลย
โอ้ยก็มันตัวก็ถือที่แหลกกันเนาะ
เออ
ไปว่ามีมดแดงเนาะนั่นต้นนึงนั่น
ตัวนี้บ่โผล่บ่โผล่
มันตีกันดีดีนั่น
บ่โผล่ตัวนี้ตัวว่า
เอาพี่น้องว่าธรรมดาคือกันเด้อจ้าครับอย่าว่าเด้อ
เสียบตายกันตัวกว่าตัวไม่กูตัวที่แล้วบ่ได้ตัวนี่เอามากว่าที่เหรอ
ไม่ได้โม้
โอ้คือหมันเนี่ยวะ
มึงจะว่าพี่แผนของเราไม่เหลือ
ซ้ำนี่บ่เอิ้นมีดอกซ้ำนี่บ่มีดอกเจ้าว่ามีมดแดง บ่มีดอกซ้ำนี่โอ้
เขามันคอยหอยงานน่ะก็เรียบร้อยแล้ว
นี่โม่เอ้ย
อันใดก็ธรรมดานะอาจารย์เนาะ อันใดไอ้โม่เนี่ยพี่น้องโอ้หมานนะครับไอ้โลนกับไอ้จ้าครับมาสองตัว ได้สองตัวครับ
เอื้อนเอาอีกตัวนึงเนี่ยมือ
เอื้อนนี่ไปซ้าย
เอื้อนก็ลงดินแล้วเนาะมือ
โอ้บ่หยุดบ่หย่อนเลยเนาะ มื้อวันหยุดพี่น้อง
เอาไปแจ้งไปปั๊บเลยนะแต่ต้อนกใส่
แต่บ่ได้ไปต่อนกดอกครับไปกดซุ่ม
มันไปเฮ็ดงานโรงแรมมานี่มันเป็นบ้าอยู่6 ทุ่มมันก็โทรมาหาข่อยเลยก็ว่า
การมื้อนี้จัดไป2แต้มนะพี่น้องทีมงานสายปีนโอ้
กินเบียร์ครับนะ
สุดยอดอีหลีครับ
กินเบียร์ครับ แต้มแรกของปี แต้มแรกของปี
มานอีหลีครับ
ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่
<laughs> นับแต้มเลยบ่แต้มแล้วของปีบ่จ้า โอ้แน่นอนอีหลีว่ะ ได้เวลากลับบ้านเลยพี่น้อง ครับจ้าไก่หล่นในนกคนละตัวนะครับ
สูสี1-1
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวนุขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง สวัสดีครับ